ลูกๆม.6 ที่จะจบในปีการศึกษานี้ ก็ ขอฝากนะ 6 ปีที่เราอยู่ตรงนี้ อยู่ในบ้านของเราอยู่ที่สร้างสมพวกเรามาเนี่ยมันจะมีทั้ง สิ่งดีๆที่เราประทับใจ และมีหลายอย่างที่เราไม่ประทับใจ แต่ทุกอย่างที่อยู่ในนี้บทเรียนรู้ของชีวิตหนึ่งของเรา สิ่งไหนที่ดีก็นำไป ใช้นำไปพัฒนาให้เกิดประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง และสิ่งไหนที่ รู้สึกว่ามันไม่ดี กับตัวเองมันไม่ประทับใจก็คิด เป็นบทเรียนว่าถ้าจะทำให้มันดีนั้นเอาไปพัฒนาในชีวิตของเรานั้นจะทำอย่างไรให้มันดีขึ้น นะครับก็ฝากลูกๆว่า โรงเรียน ได้หล่อหลอมลูกๆสวนกุหลาบทุกคนให้เป็น คนสวนกุหลาบ คำว่าคนสวนกุหลาบไม่ต้องบรรยายเพราะว่าหลายท่านแม้แต่ตัวนักเรียนเองก็คงเคยเข้าใจแล้วว่าสวนกุหลาบนั้นต้องทำอะไรมั่งนะครับก็ฝาก ให้ตระหนักอยู่ตลอดเวลาว่า ลักษณะของ คนสวนกุหลาบไม่ใช่นักเรียนสวนกุหลาบคือคนสวนกุหลาบก็ต้องเป็นทั้งชีวิตไปรุ่นพ่อรุ่นลูกรุ่น หลานรุ่นเหลนต่อไปเรื่อยๆ เขา ดูแลตัวเองยังไงดูแลครูยังไงดูแลสถาบันยังไงดูแลน้องยังไงนะก็ดูแลญาติ สวนกุหลาบของเรายังไงก็ขอให้เอาสิ่งดีๆนี้ไปประยุกต์และนำปฏิบัติและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ มีเวลาก็กลับมาเยี่ยมคุณครูมาเยี่ยมโรงเรียน มีสิ่งไหนที่จะช่วยดูแลได้ในลักษณะของคนสวนกุหลาบก็ขอให้ช่วยกันทำ ช่วยกันสร้างเสริมสร้างสรรค์ในสิ่งที่ดีของโรงเรียนเราว่ามีอะไรที่ดีมั่งช่วยประชาสัมพันธ์ทำตนเป็นแบบอย่างและที่สำคัญเมื่อลูกออกไปแล้ว นักเรียนสวนกุหลาบออกไปแล้วเป็นสังคมที่เราจะต้องไปเป็นผู้นำทุกสถานที่ทุกสถาบัน ก็ขอฝากให้ นำไปปฏิบัติท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคน ออกไป ดำเนินชีวิต อยู่ในสังคมประสบความสำเร็จทั้งในด้านการเรียนการงาน และ ในด้านชีวิต ที่สมบูรณ์และก็มีความสุขต่อไปหวังว่าเราจะพบกันอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพวกลูกๆทุกคนนะคะในโอกาสที่ลูกจะจบการศึกษาในปีนี้แล้วครูก็ขออวยพรให้ลูกๆของครูทุกคนนะคะไปประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นทางด้านการศึกษาหน้าที่การงานหรือการดำเนินชีวิตนะคะก็ขอให้ลูกๆนั้นได้คิดถึงสิ่งดีงามที่ทางสวนกุหลาบได้หล่อหลอมหนูไปนะคะแล้วอย่าลืมว่าสวนกุหลาบสอนให้หนูรักโรงเรียนรักเพื่อนนับถือพี่เคารพครูกตัญญูพ่อแม่ดูแลน้อง มีความเป็นผู้นำก็ขอให้สิ่งเหล่านี้ที่ครูได้พร่ำสอนแล้วก็หล่อหลอมพวกเธอมาเนี่ย จงทำให้พวกเราได้ประสบความสำเร็จและมีความก้าวหน้าในอนาคตนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกลูกๆของครูจะนำชื่อเสียงมาสู่โรงเรียนและอย่าลืมกลับมาเยี่ยมคุณครูแล้วก็เยี่ยมน้องๆแล้วก็มาเยี่ยมโรงเรียนด้วยนะคะ
จำจากแดนดินถิ่นเก่าเราเคย เรียน พอวันคืนเวียนจึงต้องจำใจ ลา ถิ่นชมพู-ฟ้าที่รักของข้า ร่วมเรียนร่วมเล่นกันมา น่าเสียดาย วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายที่นักเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานีระดับชั้นม.6 จะมาเรียน มาเล่นที่โรงเรียนแห่งนี้ ครูหวังว่านักเรียนคงจำกิจกรรมต่างๆที่นักเรียนทำในโรงเรียนแห่งนี้ได้ แล้วก็หวังว่านักเรียนคงจะยึดมั่นในความเป็นสวนกุหลาบในอัตลักษณ์ของนักเรียนสวนกุหลาบปทุมก็คือรักเพื่อนนับถือพี่เคารพครูกตัญญูพ่อแม่ดูแลน้อง และมีความเป็นผู้นำ สุดท้ายครูขอฝากนักเรียนไว้ว่ากุหลาบเปลี่ยนกระถางไม่จางกลิ่นกุหลาบเปลี่ยนฐานถิ่นไม่จางสีกุหลาบปทุมธานีรักในศักดิ์ศรีและยึดมั่นในความดีเพื่อสังคม ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ
ขอสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ได้จบการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนนวมินทราชินุทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี ขออวยพรให้นักเรียนทุกคน ได้ศึกษาต่อใน มหาวิทยาลัยที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เมื่อจบการศึกษาแล้ว มีงานทำที่ดีแล้วหรือประสบความสำเร็จในอาชีพในด้านต่างๆ แล้วก็ขอให้เรากลับมาช่วยกันดูแลโรงเรียนนะคะ แล้วก็ขอให้รักษาความดีของความเป็น นักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลปทุมธานีนะคะ แล้วก็ช่วยกันสืบสานสิ่งที่ดีงามเหล่านี้ต่อไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน เหมือนดังเช่นที่รุ่นพี่ของเราได้กระทำผ่านมาครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนโชคดีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ก็ วันจากเหย้าแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่เรา จะเป็นนักเรียนโรงเรียนสวนกุหลาบวิไลปทุมธานีแห่งนี้ ก็หลังจากนี้ไปนะครับขอให้ทุกคน ออกไปแตะขอบฟ้าค้นหาความฝันตัวเองให้เจอ สู้กับอุปสรรคต่างๆที่จะเจอ ในวันข้างหน้า และให้ระลึกถึงเสมอว่าเราคือเด็กสวนกุหลาบ เราควรที่จะรักในเกียรติของเด็กสวนกุหลาบ ดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัวแล้วก็ออกไปดูแลสังคม ให้สมกับเป็นนักเรียนสวนกุหลาบ สุดท้ายนี้ครูขอพร ขององค์เสด็จพ่อร.5ของเราที่เรานับถือ จงดลบันดาลให้เราทุกคนไปถึงฝันไปถึงขอบฟ้าที่เราหวังไว้ทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ในนามของหัวหน้าระดับนะครับ ก็ ขออวยพรให้ลูกๆทุกคน มีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี สวัสดีครับ
ค่ะสำหรับลูกๆม.6 ทุกคนนะคะครูก็ไม่มีอะไรมาก สำหรับครูอาจจะเจอกับพวกเราช้าไปนิดนึงครูอาจจะเจอกับพวกเราแค่1ปีการศึกษานะคะแต่เป็น1ปีการศึกษาที่ มีความสุขที่รู้สึกดีนะคะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาจนครบปีการศึกษา สุดท้ายก็ขออวยพรให้ลูกๆทุกคนโชคดีนะคะประสบความสำเร็จทางด้านการเรียนการใช้ชีวิตนะคะขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนม.6 ทุกคนโดยเฉพาะม.6/9 3 ปีในรั้วชมพู-ฟ้ามันช่างผ่านไปเร็วเหลือเกิน ทำให้ครูใจหาย ได้แต่คุณคิดว่ามันผ่านไปอีกครั้งแล้วใช่ไหม และมันคงจะเกิดขึ้นกับครูแบบนี้ต่อไป วันที่พวกเราจะจากไปครูได้แต่คิดและทบทวนกับตัวเองว่าครูได้ทำหน้าที่ ของครูดีหรือยัง พวกเราได้ในสิ่งที่ หวังไปหรือไม่ และภาคภูมิใจมากน้อยเพียงใด ในวันที่เราสำเร็จการศึกษา ครูก็ขอแสดงความยินดีกับลูกศิษย์ ทุกคนในระดับชั้นม.6 และก็ม.6/9 ที่เราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆมาได้จนสำเร็จ อะไรที่พวกเราได้ทำผิดพลาดหรือพลาดพลั้งไป ก็ถือซะว่าเป็นประสบการณ์ที่เราต้องปรับปรุงแก้ไข นับจากนี้ไปครูคงจะได้แต่เฝ้าดู ความสำเร็จของลูกศิษย์อย่างเงียบๆ และคงจะมีความสุขใจเมื่อลูกศิษย์ของครูประสบความสำเร็จในชีวิต ครูขอให้ทุกคนโชคดีครับ
ถึงนักเรียนม .6/1 ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนจะจบกันแล้วนะคะ ครูก็ขอให้นักเรียนมีอนาคตที่ดี มีหน้าที่การงานที่ดี ถ้าเกิดว่าเรียนจบไปแล้วก็ขอให้มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ เป็นคนดีของ ประเทศชาติและสังคมนะคะ นักเรียน และ วันหนึ่งก็ขอให้นักเรียนกลับมาเยี่ยมครูเยี่ยมโรงเรียนเราด้วยนะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ในฐานะที่ปรึกษานะคะแล้วก็อาจารย์ประจำชั้นนะคะของนักเรียนชั้นม.6 รุ่นที่ 19 รุ่นนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะคงเป็นรุ่นแรกและรุ่นเดียวนะคะที่นะคะเป็นที่ปรึกษา2ปีซ้อนนะคะรวมทั้ง ยังเป็นรุ่นเดียวนะคะที่แยกห้องชายล้วนหญิงล้วนนะคะ บางคนเนี่ยนะคะก็ครูเป็นที่ปรึกษามา2ปีแต่บางคนก็เป็น3ปีม.ต้นนะคะก็อยากจะบอกว่า ครูก็ขอบคุณสำหรับความทรงจำดีๆเนาะหรือบางคนอาจจะไม่เคยได้สอนเลยนะคะไม่เคยได้ พูดคุยกันมากนักแต่สำหรับครูทุกคนนะคะลูกศิษย์ก็คือลูกศิษย์ก็อยากจะบอกว่าขอให้หนูทุกคนนะคะเป็นเด็กดีประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างที่หนูต้องการแล้วก็ขอบคุณนะคะที่มาทำให้ชีวิตของคำว่าครูของครูเนี่ยสมบูรณ์มากขึ้นนะคะขอบคุณค่ะ
ถึงลูกๆของครูทุกคนนะคะที่จะจบการศึกษา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะครูขอให้ทุกคนโชคดีนะคะแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
สวัสดีนะครับม.6 รุ่นที่ 19 รุ่นลานสมเด็จพ่อ ก็ยินดีนะครับที่นักเรียนมาถึงจุดนี้ได้ อีกนิดเดียวนะครับ เราก็จะได้จบลงแล้ว แล้วก็จะได้ก้าวสู่ชีวิตใหม่ ชีวิตข้างหน้าในอนาคตที่เราฝันไว้ ก็มันที่ผ่านมานะครับ มันมีอะไรหลายๆอย่าง ก็อยากให้เก็บประสบการณ์ดีๆไว้ อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันต้องปรับปรุงเนี่ย อยากให้ไปปรับใช้ซะ เพราะว่าอนาคตของเราเนี่ยอย่าลืมนะ อนาคตของเราอยู่ที่กำมือเรา ที่เราจะลิขิตขึ้นมานะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ก็ขอให้ นักเรียนทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะ ขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อำนาจของเสด็จพ่อร.5นะครับ ช่วยคุ้มครองนักเรียน เพื่อไปสู่ฝั่งฝันของนักเรียนในอนาคตนะครับ ครูยินดีกับทุกคนด้วย รักทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะลูกศิษย์ที่รักทุกคน อาจารย์พงษ์ลดาเดชพงศ์นะคะ มันเหมือนพวกเราไม่สนิทกันนะลูก เหมือนครูไม่รักไม่สนใจนักเรียน แต่จริง ๆ แล้วในใจลึกๆ คือ ครูเป็นห่วงนักเรียนเสมอ เพียงแต่ว่านักเรียนโตแล้ว ก็เลยไม่ค่อยเข้าไปยุ่งอะไรมากมาย มองดูอยู่ห่างๆ ด้วยความเป็นห่วง ตอนนี้ถึงเวลาที่นักเรียนต้องออกไปเผชิญโลกกว้าง ครู อยู่ที่เดิมนะลูก SKP ของเราคอยดูแลนักเรียนอยู่เสมอ มีอะไรก็กลับมาโรงเรียนเรานะลูก รักทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนครูก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะ ขอให้ได้เรียนคณะดีๆที่ชอบที่ใช่ จะรออยู่ที่นี่นะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับครูก็อยากฝากข้อคิดให้นักเรียนม.6 ทุกคนนำติดตัวไปว่าไม่ว่าจะไปศึกษาต่อที่ใดก็ตาม ครูขอให้นักเรียนม.6 ทุกคนประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน ตั้งใจเรียน เป็นคนดีของพ่อแม่และสังคม สิ่งใดที่นักเรียนประพฤติปฏิบัติดีอยู่แล้ว ก็ขอให้นักเรียนนำติดตัวไปเสมอ แต่สิ่งใดที่นักเรียนยังบกพร่อง ครูก็ขอให้นักเรียนนำไปปรับปรุงพัฒนาตนเองต่อไป และให้นักเรียนทุกคนระลึกถึงโรงเรียน ระลึกถึงความเป็นครู ความเป็นลูกศิษย์ในรั้วสวนกุหลาบ ตราบนานเท่านานค่ะ ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดี
สวัสดีครับลูกๆม.6 ทุกคนครับ ผมครูจุมพลนะครับ นะครับหลายคนได้อยู่กับครูตั้งแต่ม.1 นะครับจนถึงม.6 นะครับครูดีใจที่นักเรียนทุกคนได้ผ่าน นะครับผ่านชีวิตขั้นต้นนั่นคือการศึกษานะครับเพื่อที่จะนับหนึ่งเพื่อที่จะไปขยายโอกาสสู่โลกกว้างนะครับเป็นก้าวแรกที่นักเรียนต้องสู่ก้าวแรก นะครับที่จะไปสู่โลกกว้างเพราะฉะนั้นครูขออวยพรนั้นนักเรียนทุกคนลูกๆทุกคนนั้นประสบความสำเร็จ และมีความสุขในการเรียนและ หาประสบการณ์ชีวิตที่จะก้าวไปสู่ในโลกกว้างต่อๆไป หวังว่านักเรียนทุกๆคนและลูกๆทุกคนนั้นจะประสบความสำเร็จและขอให้ทุกคนโชคดีครับจากครูจุมพลครับ
สวัสดีค่ะสำหรับครูก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็แค่ขอให้ทุกคนโชคดี ติดคณะที่ชอบมหาวิทยาลัยที่ใช่นะคะ ถึงจะดื้อจะซนไปบ้างยังไงครูก็รักทุกคนนะคะ สุดท้ายที่อยากบอกก็คือขอบคุณที่รักกันค่ะ祝大家好运，谢谢。
ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นม.6 ในวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะสำหรับการสอบ แล้วก็อาจจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันในการเป็นนักเรียนม.6 ครูว่าไม่มีอะไรมากครูว่าแค่ขอให้นักเรียนทุกคนประสบความสำเร็จในการเรียนในเรื่องถัดๆไปนะคะ คิดสิ่งใดก็สมความปรารถนา และอย่าลืมยังไงเราก็เป็นสกปทำอะไรคิดอะไร ก็ยังเป็นลูกสกปเช่นเดิมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ครูกฤชพรชื่นแสงเนตร ครูก็ขอแสดงความยินดีกับนักเรียนทุกคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง และขอให้มีขั้นต่อไป คนที่จะเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ได้นั้นจะต้องเป็นคนดี มีคุณธรรม มีวินัย แล้วก็มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนในระดับม.6 โดยเฉพาะนักเรียนม.6/9 โดยเฉพาะ Big Cleaning Day เนี่ยนักเรียนมีความตั้งใจมาก ขอบคุณนักเรียนทุกคน แล้วก็ทุกอย่างที่ให้กับโรงเรียน ให้กับสังคม ขอให้นักเรียนครองตน ครองคน ครองงาน และ อนาคตก็ครองเดินเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ต่อไป ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเด็กๆสวนกุหลาบปทุม วันนี้ปัจฉิมแล้วเนาะ ครูไม่ได้อยู่ในงานเสียดาย วันนี้ครูมีธุระ ไม่ได้ทำหลักสัญญาไม่ได้ไปร่วมปัจฉิมกับพวกเธอ วันนี้ครูอยู่นครปฐมแล้ว ก็วันนี้ปัจฉิมก็มาอวยพรให้พวกเธออำลากัน ยังไงมิตรภาพในมัธยมมันต้องดีที่สุดอยู่แล้ว เราก็รักษาแล้วก็จดจำอันนี้ไว้ นะฮะก็อวยพรให้พวกเธอมีความสุขในชีวิตนะฮะแล้วก็ มีคนดีสังคมได้มหาลัยที่ดี ก็ คิดถึงสวนกุหลาบปทุมเยอะๆเหมือนครูก็คิดถึงตลอดเวลาเลย นะฮะยังไงเราก็คิดถึงกัน รักเพื่อนมากๆเป็นคนดีของสังคม โอเคจ้ะบ๊ายบาย